วิธี copy ยู อาร์ แอล นะคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่โรงเรียนแต่ละโรงเรียนได้ทำใช่ไหมคะ ให้มาที่ เมื่อเวลาโรงเรียน ทำการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอัปเดตเว็บไซต์เสร็จแล้วอย่าลืมกดเผยแพร่นะคะ เสร็จแล้วในการตั้งค่า แชร์ให้มาที่รูปคน นะคะ แล้วก็มาเลือก ให้เลือกเป็นเว็บไซต์ที่เผยแพร่สาธารณะ แล้วกดเสร็จสิ้น นะคะ ส่วน ยู อาร์ แอล อยู่ตรงไหน จริงๆแล้ว ยู อาร์ แอล อยู่บนนี้ แต่ว่าเมื่อเว็บไซต์ที่เราเผยแพร่แล้ว จะไปอยู่ที่ดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า ยู อาร์ แอล นี้นะคะ Copy ได้เลย อ่า Copy ได้เลย แล้ว ให้ วิธีการจำง่ายๆนะคะ ให้เอาไปแปะไว้ ใน Notepad นะคะ อ่า Notepad ตัวนี้ เราก็ตั้งไว้เลยว่าเป็นเว็บไซต์ เราจะได้ไม่ต้องตามหานะคะ เว็บไซต์โรงเรียน อ่า นะคะ ให้ตั้งไว้เลย อ่า แต่ถ้าลิงก์ยาวนะคะ ลิงก์ยาวก็ให้ไปที่ Bitly นะคะ เว็บไซต์ของ Bitly Bitly จะมีหลายโรงเรียนนะคะที่ ก๊อป ยู อาร์ แอล มาให้ผิด จึงไม่สามารถที่จะเปิดได้ แต่ว่าในส่วนของตรงนี้นะคะ ต้องล็อกอินก่อน แล้วเราก็ไปที่ create แล้วมาที่ อ่า นี่นะคะ enter long ยู อาร์ แอล แล้วก็มาที่ create นะคะ ให้มาที่ copy ตัวนี้มันจะบอก title นะคะ title ก็คือเป็นเว็บไซต์ของเรา แล้วที่เราตัดมาได้มันก็จะมีประมาณขนาดนี้ นะคะ อ่า ให้เรา copy แล้วเราก็เอามาวางไว้ ใน Notepad เรานะคะ อ่า อันนี้จะเป็นย่อ ย่อลิงก์แล้ว แล้วให้ตั้งค่า นะคะ ก็คือเอาไว้ที่ไหนก็ได้ เอาไว้ที่ไหนก็ได้ ให้ เราสามารถ หาเจอนะคะว่า เอ่อ เว็บไซต์ของเรามันอยู่ที่ไหนนะคะ อ่า เดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้ลองดูนะคะ อ่า ยู อาร์ แอล เราก็ตั้งเป็น ยู อาร์ แอล ก็ได้ค่ะ พอเวลาเรา ค้นหา ค้นหาเราจะได้ ยู อาร์ แอล ไอ ที เอ School เราจะได้ค้นหาเจอง่ายๆนะคะ อ่า ยู อาร์ แอล ไอ ที เอ School ยู อาร์ แอล นะคะ จำให้ได้นะคะว่าอยู่ตรงไหน จะก๊อปลิงก์ยาวก็ได้หรือว่าจะก๊อปลิงก์สั้นส่งมาก็ได้นะคะ แล้ววิธีการเช็คนะคะ ก็คือเราก็ Copy ตัวที่เรา ที่จะส่งนะคะ ส่งมายังเขตนะคะ ให้ไปเปิดแท็บอีกหนึ่งแท็บ แล้วเอามาวางไว้ นะคะ ตรง ยู อาร์ แอล ถ้าเข้าได้แล้วนะคะ ถ้าเราได้แชร์สาธารณะแล้ว ถ้าเราเผยแพร่แล้ว มันก็จะเห็นเป็นเว็บไซต์ของเรานะคะ สำหรับการเผยแพร่เว็บไซต์ แล้วก็แชร์สาธารณะก็ ประมาณนี้นะคะ